รถเร่งไม่ได้นะครับ AI motor brake เรามาเช็คมอเตอร์กัน ถอดปลั๊กตัวนี้วัดไฟ ปลั๊กตัวนี้นะครับ วัดไฟที่มาจากกล่อง0 โวลต์เราปรับไปที่ ให้มันเกินไฟรถนะครับเปิดรถ12 โวลต์ ไฟไม่มา ทั้งสองเส้นเลย ไฟไม่มาอย่างนี้ต้องดูที่ฟิวส์ ฟิวส์คือตัวนี้นะครับ AI motor ปรับตัวที่2คือตัวนี้ 15 แอมป์ นี่มิเตอร์นะครับ สีดำใส่กับกาวไว้ เรามาดู เช็คฟิวส์ ปึ๊บ นี่มา5 โวลต์6 โวลต์อย่างนี้ เฮ้ย มา10 โวลต์แล้วครับ ต้องเปิดกุญแจไว้ด้วยนะอีกตัวหนึ่ง ปั๊บ10 โวลต์ เมื่อกี้มา4 โวลต์5 โวลต์ เริ่มขยับขึ้นมา ลักษณะนี้ผมว่านะขาฟิวส์มีปัญหาแน่นอน ถอดออกมาปึ๊บ เทคนิคผมนะครับ นี่ มุมนี้เลยขูด งั้นก็เปลี่ยนฟิวส์ใหม่นะครับอันนี้คือ เบื้องต้น ให้ดูเฉย ผมว่าขาฟิวส์มันสกปรก ผมเคยเจอหน้าขารีเลย์สกปรก ถอดเสียบถอดเสียบหาย ไม่มีความรู้หรอกผมอะมีแต่มั่วๆ ปั๊บ วัดดู ปุ๊บโอ้โหมา12เฉยเลย ผมว่าเร่งได้แล้ว จะเสียบปลั๊กก่อน นี่ผมเตรียมมอเตอร์ใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวหาว่า ทำเล่นทำหัว อีกกุญแจเปิดไมค์ ปุ๊บ อ้าว เร่งไม่ได้แต่โค้ดไม่โชว์ ที่เปิดกุญแจโค้ดโชว์เลย โชว์แล้วครับ น่าจะมอเตอร์เสื่อมนะครับเดี๋ยวลองไปวัดปลายสายดูอีกรอบนึงปลายสายมอเตอร์นะครับ ไฟมาอย่างเมื่อกี้ไฟมาไม่เสถียร เปิดสวิตช์กุญแจไว้นะครับ 0.02 0.01 ยังไม่มาครับยังไม่มา เราต้องย้อนกลับไปหามันอีก รีเลย์ครับ ตัวในสุดยังไม่ใช่นะตัวในสุดจะเป็นไฟ หน้ารถ ตัวรองสุดท้ายเนี่ย นั่นไงครับเจอสาเหตุเลย เรียบร้อย ขาดครับผมสายไฟขาด มีเลคันเร่ง อยู่รองสุดท้ายครับมันจะมี5ตัวใช่ไหม นี่ 2 3 4 5ตัวที่4ครับ ตัวนี้รุ่น KX913S2 นะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับรับรองหายแน่นอนต่อสายไฟ หวานเจี๊ยบ